สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะพามาชมรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับเป็นตัวท็อปรุ่นพิเศษหายากมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์จี Extremo ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับทางเพชรยนต์เนี่ยเสนอขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสีดำเดิมโรงงานรับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับสภาพสวยมากนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับล้างทำความสะอาดดูดฝุ่นนะครับภายนอกภายในขัดสีฆ่าเชื้อนะครับสามารถตั้งขายตัวรถได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยรถก็จอดตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่กำลังตามหาหรือจะเข้ามาดูมาทดลองขับรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับหรือว่าโทรหาผมนะครับไอเพชรยนต์ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเรามาดูรถกันเลยนะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบหก นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมหนึ่งเส้นด้านบนนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับทะเบียนหกกไก่ยหญิงหกแปดศูนย์แปดนะครับกรุงเทพมหานครก็ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime แบบ แอล อี ดี สี่ เม็ดนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หน้านะครับด้านซ้ายด้านขวาให้นะครับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งแท้ศูนย์นะครับตัว Extremo เนี่ยก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่จะได้ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังและก็ล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับพร้อมกับออปชั่นภายในนะครับเต็มคันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะครับประมาณหกสิบรอบตัวรถนะครับคิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่มุมนะครับส่วนล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับล้อแม็กปัดเงาขอบสิบเจ็ดเดิมแท้ศูนย์นะครับเป็นล้อแม็กห้ารู ส่วนยางคันนี้นะครับได้เป็นยางมิชลินนะครับยางมิชลินปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่สิบหกนะครับรหัสยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางมิชลินเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเกาะถนนอยู่แล้วนะครับดอกยางพร้อมใช้งานนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับซุ้มล้อเดิมโรงงานรอยเชื่อมรอยซีลนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตโครงสร้างเดิมนะครับรถสวยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับโครงสร้างเสา เอ บี ซี เดิมแท้ศูนย์นะครับกุญแจเป็นตัว Smart Keyless นะครับมีกุญแจสำรองให้อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังรอคอยรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี Extremo นะฮะปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับราคา เจ็ดแส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะฮะ สำหรับด้านหลังนะครับ ท้ายเดิมแท้อ่าท้ายเดิมแท้ศูนย์แน่นอน ฝากระโปรงท้ายเดิม คิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานแบบ แอล อี ดี ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ โลโก้บอกรุ่นต่างๆ ครบถ้วนนะครับ รุ่นพิเศษ Extremo นะครับ มีในส่วนของกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดครบถ้วนเลย แล้วก็ชุดแต่งด้านล่างนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ มาพร้อมกับไฟทับทิม และตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับ และมีไฟเบรกดวงที่สาม มีสปอยเลอร์ตูดเป็ดด้านหลังนะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยหูฟังนะครับ อ่าเสาอากาศก็จะเป็นแบบหูคีบฉลามนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในกัน สำหรับภายในนะครับ ห้องเก็บของเนี่ยใหญ่แน่นอนนะครับ รถเก๋งบอดี้ขนาดไซส์ใหญ่นะครับ รถพรีเมียมคาร์นะครับ รถสวยไม่เคยติดแก๊สเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ โครงสร้างด้านหลังเดิมนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเม็ดกลมสวยเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับ รถเดิมๆไม่มีตัดต่อไม่มีกลับเครื่องนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ มีให้ตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้ประวัติแท้ศูนย์ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ด้านล่างชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับ ตัวโฟมกันรอยมีให้ครบนะครับ ตัวยางอะไหล่ของตัวรุ่น Extremo เนี่ยก็จะได้เป็นล้อแม็กปัดเงาเช่นเดียวกันนะครับ ยางอะไหล่เป็นยางดันลอปนะครับ ติดมากับตัวรถเลยนะฮะ ปี สองพันสิบหก ปลายปีนะครับ ยางอะไหล่พร้อมใช้งานร่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนโครงสร้างรอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะครับ เดิมแท้แน่นอนรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะฮะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ รุ่นนี้นะฮะ สอบถามด่วนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ รถเพิ่งเข้ามาแตะร้านนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย ยังไม่มีเจ้าของ ยังไม่ติดจองนะครับ ใครที่เล็งอยู่หรือมองหาอยู่นะครับ พร้อมกับสีดำสวยดุแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ อ่า ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะ ผมไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูเนี่ยเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวนงตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ ประตูเดิม จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนโครงสร้างเดิมนะครับ แผงประตูเป็นโทนสีดำนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้แบบ full auto ทั้งสี่บานเลยนะครับ ระบบ central lock นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับเนี่ยสามารถเซตปรับระดับได้ถึงสองหน่วยความจำนะครับ แล้วก็มือเปิดได้เป็นโครเมียม ตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะ สีเทานะครับ เป็นลายไม้แบบ อ่า ลายเส้นตรงนะครับ ลายเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์สวยงามสวยดุนะครับ สำหรับคันนี้ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในส่วนของภายในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดียวกันนะครับ ออปชันไม่ว่าจะเป็น Park Sensor บี เอส เอ็ม นะครับ ระบบกันลื่นไถล กระจกปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start นะฮะ พวงมาลัยหนังเดิมโรงงานแบบ สาม ก้าน มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ใบรอบตัวรถเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหนังสีดำนะครับ และเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะฮะ มีระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ มีในส่วนของระบบ Paddle Shift นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์เดิมแท้นะฮะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โลนะครับ ไมล์แท้ศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงเพื่อความสวยงาม ตกแต่งด้วยลายไม้สีเทานะครับ เป็นสีเทาดำเข้มนะครับ หน้าจอ Android Touchscreen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีในส่วนของระบบนำทาง Navigator ต่างๆ ให้ครบถ้วนเลยนะฮะ คันนี้นะครับ รถสวยมากนะครับ ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ แอร์ก็ได้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ ดูโอปรับซ้ายขวา ม่านหลังไฟฟ้ามีให้ครบถ้วนนะครับ ช่องชาร์จไฟด้านล่าง หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ช่องวางแก้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างใหญ่ เกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์เป็นหนัง มีถุงเกียร์ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางก็สามารถชาร์จในส่วนของโทรศัพท์มือถือให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนเป็นหนังสีแดงนะครับ ภายในกว้างนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ส่วนเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ เบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ทั้งคนขับและก็คนนั่งข้างๆนะครับ ตัวเบาะสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นเบาะหนังเนี่ยก็จะมีรอยบ้างนะครับ ในเรื่องของรอยยับเล็กน้อยแต่ดูเลยนะครับ เบาะสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเบาะนะครับ และที่สำคัญได้เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ ความคงทนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ สีดำด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยช้ำของตัวเบาะเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่พักแขนต่างๆนะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ด้านหลังก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Toyota Camry เนี่ยจะมีในส่วนของแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ ภายในกว้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของม่านให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของม่านหลังแบบไฟฟ้านะฮะ คันนี้หลังคาเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนนะฮะ ไม่มีรอยเจิมสะอาดสะอ้านนะครับ ส่วนโครงสร้างบอดี้กระดูกงูเดิมแน่นอนนะครับ มันยังแน่นอยู่ผมไม่อยากแกะนะ รับประกันนะครับ รถสวยแน่นอน ผมไม่อยากแกะตัวกระดูกงูนะครับ เพราะว่า มันแน่นมากนะครับ แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการแกะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราแกะบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้กระดูกงูเสียนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ถ้าลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองจะแกะอันนี้ผมไม่ว่านะครับ เพราะว่าเป็นรถลูกค้านะ สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ รุ่น Extremo รุ่นพิเศษชุดแต่งครบเต็มคันนะฮะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยเมื่อกี้เนี่ยผมลืมไปนะฮะว่าคันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะฮะ เปิดพอเราปลดล็อกเข้ามานะครับ เราเปิดนะฮะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบเบ้าโช้คนะฮะ เป็นเบ้าโช้คสองฝั่งนะครับ ทำงานยังดีอยู่นะครับ ไม่เสื่อมสภาพนะครับ ไม่มีฝากระโปรงตกลงมาอย่างแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์ สองพัน ซีซี นะครับ ได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดนะ ปัจจุบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวเครื่องเดิมนะครับ รอยเชื่อมรอยซีล หมายเลขเครื่องต่างๆ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ตรงเล่มนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยรอยมาร์ครอยแต้มสีเดิมจากศูนย์เนี่ยยังอยู่ครบนะครับ มีให้เห็นชัดเจนครบทุกจุดโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส แล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับ โครงสร้างน็อตคานด้านในเดิมแท้ศูนย์นะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะฮะ โครงสร้างแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ โครงสร้างเดิมนะฮะ คานหน้านะฮะ เดิมแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างบอดี้เครื่องยนต์นะครับ ตัวรถคันนี้เนี่ยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G Extremo รุ่นพิเศษนะครับ ต้องบอกเลยว่าหายากมากๆ และได้สีดำสวยเดิมแท้จากโรงงานแบบนี้ด้วยนะครับ รถสวยมากนะครับ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือจะแวะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สำหรับวันนี้นะฮะ ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ